สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kung Winter Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์สาวๆกันนะครับ เป็นนักนิสิตนักศึกษาจุฬานะครับ อยากจะขอให้น้องๆรบกวนแนะนำตัวทีละคนก่อนนะครับ ว่าเรียนคณะอะไรชื่ออะไรอายุเท่าไหร่กันบ้างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแตงกวานะคะ เรียนคณะเภสัชศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ
ครับ
ค่ะ ชื่อนายค่ะ อายุ ยี่สิบ ปี เรียนเภสัชเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ชื่อแอลค่ะ เรียนเภสัชปีหนึ่งค่ะ อายุสิบเก้าค่ะ
อยู่จุฬาเป็นไงบ้างครับ happy ดีไหม
ก็แฮป happy ดีค่ะ คือ facility อะไรก็มีครบค่ะ
เพิ่งมาอยู่หนึ่งเดือนค่ะ ก็ยังตะลุยร้านของกินไม่หมดค่ะ
อ๋อของร้านของกินที่นี่เยอะเลยเนาะ
ใช่เยอะค่ะ ก็อ้วน <laughs> ขึ้นเยอะเลย
อ้วน <laughs> น้ำหนักขึ้นไหมครับอย่างจริงๆเป็นคนจังหวัดอะไรกันบ้างครับ
ขึ้นค่ะ หนูเป็นลพบุรีค่ะ
อ๋อมาจากลพบุรีเลยเนาะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรา
ใช่ค่ะ
หนูอยู่กรุงเทพเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นกรุงเทพอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับได้มาเรียนที่จุฬาติดจุฬานี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะเป็นความฝันพี่บ้านบ้านพี่อยู่แถวนี้นะแต่พี่เอ็นไม่ติดจุฬาเลยต้องไปเรียน เอ แบค พี่จบ เอ แบค มานะครับพี่อยากเรียนจุฬามากเลยน้องติดจุฬาความรู้สึกแรกเป็นไงบ้างครับดีใจไหม happy ไหมหรือว่ารู้รู้ว่าติดอยู่แล้วของมันแน่เราเก่งอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ตอนแรกก็ดีใจค่ะ ก็มันก็จะขึ้นชื่อเนาะว่าแบบเป็นมหาลัยที่แบบ
อันดับต้นๆของไทยเลยเนาะ
คนอยากเข้าใช่แต่พอมาเรียนจริงก็เพื่อนเก่งกันเยอะเลยค่ะถ้าเหมือนเด็กแย่งกันเข้าก็คนมันมีคุณภาพก็จะแบบ <laughs> มันก็เราก็รู้สึกว่าเราทำ <laughs> กลัวทำไม่ได้เท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อครับเครียดไหมเครียดไหมอยู่จุฬาค่อนข้างเครียดเหรอ
เครียด
ตอนนี้เครียดแล้วค่ะเพราะว่า
ก็เครียดค่ะ
เพราะตอนนี้กำลัง
ช่วงสอบ
ใช่
สอบ
แล้วสเปคหนุ่มๆเป็นไงกันบ้างครับยังโสดๆยังโสดกันอยู่ไหมสาวสามคนนี้
โสดค่ะ
โสดโสดหมดเลยเหรอครับ
โสดค่ะ
ใช่ค่ะ
สเปคหนุ่มๆเป็นไงบ้างครับ
จริงๆขอคุยกันได้ก็พอค่ะแบบ
คุยกันได้ก็พอต้องตีขาวสูงรวยไหมอะไรยังไงบ้างครับ
นิสัยเข้ากัน
อ๋อไม่ค่ะไม่
ไม่ไม่ค่ะ
อืม ไม่มีตายตัวค่ะ
ไม่มีตายตัวเนาะ
แต่ว่าถ้าเราคุยกันแล้วก็แบบคลิกกันอะไรอย่างงี้ก็จะโอเค่กว่า
ใช
อืมครับแล้วเคยมีแฟนกันบ้างแล้วเหรอครับหรือยังไม่เคยเลยสาม
เคย
เคย
ประสบการณ์ไหมเคยเนาะ
เคย
เคยค่ะ
เล่าประสบการณ์ได้ไหมครับ
อืมก็ <laughs> ไปเริ่มก่อนไหม
นิดนึง
<laughs> นายเริ่มก่อน
ก็มีแฟนก็ค่ะคนแรกก็ puppy love ค่ะก็เหมือนเด็กๆกันก็คบกันแบบแค่ชอบกันอย่างเงี้ยค่ะแต่พออยู่อยู่เหมือนไงอะคบกันไปรู้สึกว่าไปไม่รอดค่ะพอขึ้นมหาลัยมันก็โตขึ้นอีกเลเวลหนึ่งก็เลยเลิกกันค่ะ
ครับ อ๋อครับแล้วน้องๆคนอื่น
อ่า
แฟนคนแรกหนูก็ puppy love เหมือนกันค่ะก็หนูเพิ่งมีแฟนแค่คนเดียวแล้วก็เลิกกันแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ค่ะแต่ก็ไม่ได้อะไรแล้วค่ะตอนนี้สบายสบายค่ะ
ครับแล้วน้อง
อ่าหนูก็มีแฟนคนเดียวค่ะแต่ก็คบคบเลิกคบคนเดียวกันตอนแบบคบแล้วก็เลิกคบอีกครั้งแล้วก็เลิกแต่ก็จบดี
อ๋อคนเดียวกันคบแล้วก็เลิกคบแล้วก็เลิก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เหมือนวัยรุ่นเราใจร้อนทุกเหมือนทุกอย่างมันสะดวกสบายขึ้นด้วยหรือเปล่าครับทำให้แบบคนเราใจร้อนคิดว่าเกี่ยวไหมเทคโนโลยีอะไรต่างๆมันทำให้คนเราแบบใจร้อนขึ้นด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
เกี่ยวค่ะ
เออหนูว่าเกี่ยวอะ
เดี๋ยวนี้คนโสดเยอะขึ้นเนาะคนโสดสาวๆขนาดสวยๆขนาดน้องๆยังโสดเลยเนาะ
เออหนูก็ว่าก็เกี่ยวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแบบโซเชียลออนไลน์มันแป๊บเดียวอะค่ะก็แบบว่านัดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยเจอกันใช่แล้วแบบมันก็อาจจะแบบ
แบบ เจอกันได้ง่าย
เจอกันได้ง่ายๆด้วย
เลิกกันได้เร็วเพราะว่าเหมือนเราเจอโลกออนไลน์อย่างเงี้ยมันไม่เคยเจอกันตัวจริงอย่างเงี้ยก็แบบทำความรู้จักกันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนรู้ใช้เวลาเรียนรู้ด้วยกันยากอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับ ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติจะมีแฟนคนหนึ่งนี่ใช้เวลาระยะเวลาคบนานไหมกว่าจะแบบเรียกเขาว่าแฟนได้ต้อง
อ่า
ต้องมีมาตรฐานยังไงบ้างครับ
จริงๆก็
จนกว่าคุยจนกว่าจะมั่นใจอะไรอย่างนี้ดีกว่าค่ะไม่มีเวลาตายตัว
ใช่
ครับ
บางทีแบบเราอาจจะแบบเรียนรู้จักเขามานานแล้วแต่ว่าคือเพิ่งมาบอกชอบกันแล้วรู้สึกดีกับเขาอย่างเงี้ยอาจจะแบบแป๊บเดียวแต่ถ้าสมมติว่าคนที่แบบเพิ่งเจออาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้นานหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับงั้นสุดท้ายขออนุญาตรบกวนฝากวาร์ปเป็น Facebook หรือ ไอ จี ได้ไหมครับสะดวกไหมครับเอาทีละคนเลย
อ่ากว่าเริ่มกันเลย
ไอจีก็ได้ค่ะ P A N A L E E C underscore ค่ะ
ค่ะของหนูไอจีเหมือนกันค่ะ N N I N E T
ค่ะ ไอ จี พี ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู แอล ค่ะ
ได้ยังไงรบกวนขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ ค่ะ พี่ชื่อ channel อะไร
สวัสดีครับรบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา
โอเคโอเคแล้วให้พี่พูดก่อนนะ
อ่ารบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับอยากจะถามว่าชื่ออะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่ทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ชื่อน้ำเพชรนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระนะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับวงเกิร์ลกรุ๊ปอยู่ค่ะ
วง girl group เกี่ยวกับอะไรครับ girl group ประมาณว่าชื่อชื่อวงว่าอะไรครับ
แล้วก็ ชื่อวง Reason ค่ะ ก็คือเป็นของค่าย เอ็ม ที ดับเบิลยู นะคะ จี จี เอ็กซ์ ค่ะ ก็จะทำเกี่ยวกับร้องเต้นนะคะ ประมาณนี้เลย
ครับ
แล้วก็
แล้วตอนนี้ยังโสดอยู่ไหมครับ
โสดค่ะ
ตอบได้ไหมโสด
โสดค่ะ
แล้วสเปคผู้ชายหนุ่มๆเป็นไงบ้างครับสเปคหนุ่ม
สเปกก็ขาว สูง หุ่นดี แล้วก็บุคลิกดี ที่สำคัญดูแลเอาใจใส่ดีค่ะ
ๆครับแล้วรูปร่างหน้าตาครับต้องมีมีไหมว่าต้องประมาณยังไงบ้างต้องตี๋ต้องประมาณยังไงไหมครับหรือเข้มคมเข้ม
ไม่ไม่แบบ ตาหวานชอบชายตาหวานยิ้มสวยแล้วก็ผิวนี่คือขาวแล้วก็เหมือนหน้าก็ออกจะคมนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะคิ้วเข้มด้วยชอบชอบมาก
ชอบเลยเนาะ
ใช่
ที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องแฟนคนล่าสุดหรือแฟนคนที่ผ่านๆมาได้ไหมครับว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับแฟนคนเก่ายังไงบ้างสะดวกไหมครับ
สะดวกก็ ก็ <laughs> ก็ดีค่ะเขาก็ดีแค่แบบว่าเออ คือยังไงในเวลาที่รักกันใช่ไหมคะ
ครับ
เวลาก็ก็ดีค่ะดูแลเอาใจใส่กันดีค่ะ
แล้วทำไมถึงเลิกกันไปอะครับ
เลิกกันนะคะก็น่าจะเป็นเพราะคนสองคนแบบมันมันจะมีจุดหนึ่งที่มันคบกันแล้วมันไม่ตื่นเต้นแล้ว มันมองอนาคตกันไม่ไม่เห็นแล้ว
อ๋อ
ใช่ ก็เลยว่าเออแยกกันไปใช้ชีวิตดีกว่า
ครับแล้วตอนนี้มี plan ว่าจะแต่งงานหรืออะไรอายุเท่าไหร่ไหมครับตอนนี้มีคนคุยๆอยู่บ้างเรื่อยๆยังครับ
อ่าคนคุยคุยก็มีบ้างค่ะแต่ว่า plan แต่งงานนี่ จริงๆ plan ไว้ตอนอายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแต่ว่าคิดว่ารอพร้อมดีกว่าแล้วเราค่อยแต่งค่ะ
ครับแล้วยังไงสุดท้ายขอรบกวนฝากเป็นวาร์ป ไอ จี หรือ Facebook หน่อยได้ไหมครับสะดวกไหมครับ
อ่าได้ค่ะ วาร์ปนะคะ ไอ จี ก็คือน้ำ เอ็น ซี ที ค่ะ N A M N C T นะคะแล้วก็ Facebook นะคะก็คือน้ำเพชรนัชชาค่ะอ้อแล้วก็ฝาก ไอ จี วงด้วยค่ะก็คือ เอ็ม ที ดับเบิลยู จี จี เอ็กซ์ ค่ะ
ได้ยังไงขอบคุณมากครับ
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับ รบกวนขอสัมภาษณ์น้องๆหน่อยนะครับรบกวนให้แนะนำตัวเองแล้วก็ชื่อว่าอะไรอายุเท่าไหร่เรียนอยู่ปีอะไรกันแล้วบ้างล่ะครับ
ครับ ชื่อเลียวครับอายุยี่สิบเอ็ดครับอยู่ปีสี่นะครับ
ครับ
ค่ะ ชื่อข้าวปั้นค่ะ อยู่ปีสี่ค่ะ อายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เรียนคณะอะไรบ้างครับ
เรียนคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับ
ชื่อป๊อปค่ะ อยู่วิทยาปีสี่ค่ะ
ชื่อขิงค่ะอยู่วิทยาปีสี่เหมือนกันค่ะ
ครับแล้วสเปคสาวๆหนุ่มๆเป็นไงกันบ้างครับสเปคที่เราชอบ็
ก คนที่คุยรู้เรื่องครับแล้วก็ไม่ไม่ ไม่เจ้าชู้ครับผม
อ่า
หนูเหรอ ก็ชอบคนตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัธยาศัยดี แล้วก็เป็นคนดี
ชอบคนตลกค่ะ เก่งด้วยค่ะ
เก่งด้วยนะ
ชอบคนดีค่ะ
<laughs> แล้วสเปคแบบรูปร่างหน้าตาครับเป็นยังไงบ้าง
ชอบคนสูง
ชอบคนสูงหล่อสูง
หล่อค่ะ
ขาว
ขาว แล้วอยู่ที่จุฬานี้เป็นไงบ้างครับไลฟ์สไตล์ happy ดีไหมครับกับการที่มาอยู่ที่จุฬา
<laughs> ก็ถึงเวลาเรียนก็ ก็อาจจะเครียดหน่อยบ้างแต่เวลา สนุกสนานก็คือเต็มที่ครับผม
ครับแล้วน้องๆเหมือนกันไหม
แล้วเป็นไงบ้าง
<laughs> เป็นไง
ก็เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
งั้นรบกวนฝากเป็นวาร์ป ไอ จี Facebook สะดวกไหมครับ
ได้ครับอ่า
ได้
ไอ จี เอ พี ไอ อาร์ เอ เค อาร์ วาย โอ ครับผม
ครับ
ค่ะ เป็น ไอ จี ค่ะ K H A O P A N แล้วก็ P P underscore ค่ะ
ครับ
ไอ จี ค่ะ P O P P P O L E ค่ะ
ครับ
ค่ะ ไอ จี ก็ บี เค เค ดอท บี เค ค่ะ
บี เค เค โอเคได้ยังไงรบกวนขอบคุณมากนะครับน้องๆทุกคนขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ รบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ อยากจะรบกวนให้แนะนำตัว
ได้ค่ะ
แล้วก็เรียนคณะอะไรแล้วก็ปีอะไรแล้วครับ
ค่ะ ชื่อแบมนะคะ เรียนคณะสหเวชศาสตร์ค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ปีสามค่ะ
แล้วอยู่ที่จุฬาชีวิตความเป็นอยู่เป็นไงบ้างครับ happy ดีไหมครับ
ก็ happy ดีค่ะ แต่ก็เรียนหนักด้วยค่ะ
นี่มาจากจังหวัดอะไรครับ เป็นคนกรุงเทพ
มาจากสระบุรีค่ะ
มาจากสระบุรีเนาะเอ็นติดจุฬานี้ดีใจไหมครับถือว่าเป็นมหาลัย
ใช่ค่ะ ตอนแรกดีใจค่ะ เป็นมหาลัยในฝัน เพราะว่าแบบสิ่งแวดล้อมเขาแบบโอเค แล้วแบบสวัสดิการเขาก็ดีอะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้หนูยังมีแฟนอยู่หรือว่าโสดอยู่ครับ
โสดค่ะ
โสดนะครับ
ค่ะ
แล้วสเปคผู้ชายเป็นไงบ้างครับ สเปคผู้ชายในฝัน
เอ่อเป็นคนแบบทัศนคติแบบดูเป็นผู้ใหญ่ดูโตแล้วก็ดูแลเราได้ค่ะ
ครับ
support เราได้ค่ะ
แล้วรูปร่างหน้าตาครับต้องประมาณยังไง
เออก็สูงกว่าเราค่ะแล้วก็อาจจะออกตี๋ๆขาวๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
งั้นสุดท้ายแล้วขอฝากเป็นวาร์ปเป็น Facebook หรือ ไอ จี สะดวกไหมครับ
สะดวกค่ะ ก็เป็น เอ็กซ์ บี เอ็ม เอ็น ที เค อาร์ ที นะคะ
ได้ครับ มีอะไรจะฝากก่อนจะไปไหมครับ
ไม่มีค่ะ
<laughs> โอเค ยังไงรบกวนมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
รบกวนขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ค่ะ
รบกวนอยากให้แนะนำตัวเองว่าตอนนี้ชื่ออะไรแล้วก็ทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ค่ะ ก็ชื่อพักค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งกำลังว่างงานกำลังเปลี่ยนงานค่ะ ก็เลยว่างๆก็เลยออกมาวิ่งตอนตอนเย็นๆสวนแถวบ้าน
อ๋อ มาเดินสวนบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ เกือบทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ ครับ ก็จะเดินมาประมาณช่วงเย็นๆเนี่ยครับ
ใช่ ก็ประมาณตั้งแต่ห้าโมงครึ่งอะค่ะจนถึงประมาณสองทุ่ม
ครับ แล้วสเปคหนุ่มๆที่ชอบนี่เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ยังโสดอยู่หรือมีแฟนแล้วครับ
ก็มีคุยๆ <laughs> ก็ต้องเป็นคนใจดีสุภาพค่ะ
มีคุยๆอยู่เนาะ
แล้วก็รักสุขภาพเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายเนาะ ชอบวิ่งชอบฟิตเนสอะไรเงี้ยครับ
ใช่ส่วนใหญ่จะชอบวิ่งสวนค่ะ เพราะว่าชอบเห็นสีเขียวๆต้นไม้
ครับ งั้นสุดท้ายรบกวนขอฝากวาร์ปเป็น ไอ จี หรือ Facebook หน่อยสะดวกไหมครับ
มีมีฝากวาร์ปด้วย <laughs> ไอจีก็ได้ค่ะ T U C K แล้วก็ Y สามตัว
สามตัวนะครับ โอเคไงขอบคุณมากครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไงก็ขอฝากร้านเสื้อกันหนาวให้เช่า Winter หัวลำโพงไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นร้านชุดกันหนาวให้เช่านะครับ มีสเวตเตอร์ ลองจอน ถุงมือ ถุงเท้า หมวก กระเป๋าเดินทางครบชุดเลยครับ ถ้ายังไงก็จะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้มาเจอสาวๆกันอีกนะครับ ฝากช่อง Kung Winter Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย